สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prewery Land ค่ะ แน่นอนว่าเห็นเปรียวในลุคเท่ๆแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะเปรียวจะมารีวิวซีรีส์จีนนะคะ แนว E-Sport 6 เรื่องแบบจัดเต็มเลยค่ะ แน่นอนว่าสนุกแล้วก็มันส์แน่นอนนะ แต่ว่า 6 เรื่องนี้นะคะ ที่เปรียวจะนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่มีเส้นเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขัน E-Sport แบบจริงๆจังๆเลยนะ อันที่เป็นแบบว่าเอา e-sport เข้ามาเป็นจุดเชื่อมให้พระนางมาเจอกันอะไรแบบนี้ขอไม่นำมารวมในรีวิวครั้งนี้นะคะ แน่นอนว่าจะสนุกขนาดไหนมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะก็เป็นซีรีส์ e-sport สุดฮอตที่เพิ่งจบไปไม่นานนี้นะคะ นั่นก็คือรักยิ้มของเธอค่ะ เรื่องนี้นะคะแสดงโดยสวีข่ายแล้วก็เฉิงเซียวนะคะ คู่นี้เนี่ยนะคะเรียกว่าทำเอาแฟนๆและคนดูเนี่ยฟินจิกหมอนขาดเลยนะคะ โดยเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของถงเหยาค่ะ หญิงสาวนะคะที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆเลยนะ เธอเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมาก แล้ววันหนึ่งค่ะ เธอก็ได้รับคำเชิญนะคะ จากทีม CGDX ทีมสโมสรมืออาชีพระดับต้นๆของประเทศจีนเลยนะ ให้เข้าร่วมเล่นตำแหน่งเลนกลางค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทางทีมเนี่ยกำลังขาดอยู่นะ ดังนั้นค่ะ เธอก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมทีมทีมนี้นะคะ เพื่อที่จะตามฝันของเธอในการเป็นผู้เล่นมืออาชีพนะ และเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นผู้เล่นลีกมืออาชีพ องเมียวจิอารีนาได้นะคะ โดยการที่นางเอกของเรานะคะมาเข้าร่วมทีม CGDX ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เจอกับกัปตันทีมสุดโหดของเรา นั่นก็คือพระเอกอย่างลู่ซือเฉิงนั่นเองนะคะ ลู่ซือเฉิงนะคะ หรือว่าที่หลาย ๆ คนเรียกว่าพี่เฉิงนะคะ พี่เฉิงเนี่ยก็คือเป็นคนที่หล่อมาก รวยมาก perfect ทุกอย่าง เป็นคนที่แบบเล่นเกมระดับเทพนะคะ แล้วก็ popular ในหมู่แฟนคลับสาวๆ เป็นอย่างมากเลย แต่พี่เฉิงเนี่ยจะเป็นคนที่มีนิสัยเย็นชานะ แล้วก็เป็นคนที่แบบหน้านิ่งปากร้ายนางเอกเนี่ยตอนเข้ามาในทีมแรกๆนะคะ ก็เป็นการที่ต้องพิสูจน์ตัวเองนะ ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้เล่นมืออาชีพได้ เพราะว่าการเล่นแบบปกติกับการเล่นแบบอาชีพเนี่ยไม่เหมือนกัน เราก็จะเห็นว่าพระเอกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นชากับนางเอก แต่ว่าในความเย็นชานั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพระเอกก็แฝงไปด้วยความห่วงใยนางเอกนะ ช่วงแรกๆนะคะ พระเอกกับนางเอกก็จะมี feel แบบว่ากัดๆกันนิดนึง เพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยคือปากร้ายหนักมากนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบกัดๆกันเนี่ยมันก็จะมี moment ต่างๆเกิดขึ้นให้เราได้แบบ แอบแบบฟินแบบกรุบกริบนะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะมันจะเพิ่มดีกรีความฟินขึ้นแบบว่าเยอะมากๆนะ พอทั้งสองคนเขาคบกันแล้วนะ ก็คือจะแบบ ความรักแบบพลั่งพลูนะคะ ก็ฟินกันแบบจิกหมอนขาด พระเอกคลั่งรักหนักมาก จนมีวลีเด็ดออกมาแบบเยอะมาก ชวนกันไปแบบโซโล่โซโล่อะไรแบบเนี้ยโซโล่กันทั้งคืนไหมนู่นนี่นั่น คือเอาบอกเลยนะว่ามันเป็นคำที่แบบสองแง่สองง่ามจนคือคนดูอย่างเราๆก็คือคิดดีไม่ได้ หรือว่าใครคิดดีได้ก็บอกกันด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่า เราคิดดีค่ะอะไรแบบนี้ แล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวของแฟนเก่านางเอกด้วยที่เป็นผู้เล่นมืออาชีพอีกคนนึงนะคะ เป็นทีมคู่แข่งกับทีมนางเอกนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบกรุบกริบมาสร้างสีสันให้มันดูแบบตื่นตาตื่นใจมากขึ้นนะ และนอกจากนี้นะคะหนุ่มๆในเรื่องนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆนะ คือแบบเลือกกันไม่ถูกเลยว่าจะเมนคนไหนดีนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแบบมีออร่าแล้วก็ความเก่งความเท่ที่แบบแตกต่างกันไปหมดนะคะ เปรียวนี่ก็โดนตกไปหลายคนอยู่นะ ส่วนเรื่องเกมก็บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนฉากต่อสู้ในเกมเนี่ยอลังการนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการเล่นเกมแบบว่าจริงๆจังๆนะคะ สนุกมากๆค่ะ เรื่องที่2นะคะก็คือเทพยุทธ์เซียนกอรี่ค่ะ เรื่องนี้นะคะเปรียวขอยกให้เป็นซีรีส์ E-Sport อันดับหนึ่งในใจเปรียวเลยนะคะ เพราะบอกเลยว่ามันส์มากนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องการแข่งเกมแบบสุดๆไปเลยนะ คือเรื่องนี้เนี่ยจะไม่มี love line เลยนะคะ พระเอกของเราก็คือหยางหยางนั่นเองค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่าหยางหยางเนี่ยหล่อมากนะคะ แล้วก็แววตาที่แสดงออกมาในความมุ่งมั่นที่จะเล่นเกมเนี่ยโอ้โหทะลุทะลวงใจเราได้จริงๆนะ โดยเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของเยี่ยชิวค่ะ หรือว่าท่านเทพเยี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่เล่นเกมกอรี่เนี่ยได้เก่งมากๆ เป็นเหมือนกับตำราของกอรี่ ใครที่จะเล่นเกมเกมนี้ก็คือต้องศึกษาจากท่านเทพเยี่ยของเราเลยนะ แต่เขาค่ะก็คือจะเป็นคนที่มุ่งมั่นต่อการเล่นเกมอย่างเดียวนะ อย่างอื่นคือไม่เอาเลย เรื่องของการไปออกสื่อเนี่ยคือไม่เอานะคะ เขาก็เลยโดนไล่ออกจากทีมนะคะ แต่นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดความฝันของเขาค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เขาโดนออกจากทีมแล้วนะคะ เขาก็ไปสมัครงานในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นร้านของนางเอกค่ะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็เริ่มที่จะค่อยๆฟอร์มทีมของตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ รวมถึงสร้าง ID ใหม่ให้กับตัวเองด้วยนะคะ โดยเป็นอาชีพที่แบบพิเศษมากๆนะคะ มีชื่ออาชีพว่าคนจรนะ ซึ่งอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องมี skill การเล่นเนี่ยครบทุกอาชีพคือต้องรู้หมดในเกมเกมนี้นะคะ ถึงจะเล่นอาชีพนี้ได้นะคะ ซึ่งเรานะคะก็ต้องมาเอาใจช่วยกันค่ะว่าทีมทีมใหม่ของพระเอกทีมนี้นะคะ ที่ประกอบไปด้วยผู้เล่นมือใหม่ซะส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถก้าวเข้ามาสู่ลีกมืออาชีพกอรี่ได้ไหมนะคะ เรื่องนี้นะคะจะเน้นเรื่องมิตรภาพหนักมากนะ หลายๆฉากหลายๆตอนเนี่ยทำให้เราแบบเสียน้ำตาได้ไปเยอะมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ตาม ส่วนเรื่อง CG ในเกมนะคะ ก็บอกเลยว่าอลังการงานสร้าง คือเขาเนี่ยจะมีการนำใบหน้านะคะ ที่แบบเหมือนกับนักแสดงจริงๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมด้วยเลยนะ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดูได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจตัวละครได้มากขึ้นนะคะ เรื่องนี้ค่ะก็มี 40 ตอนนะคะ สามารถรับชมได้ทาง WeTV มีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยเลยนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ Gank Your Heart หรือว่าสู่ฝันเส้นขอบฟ้าค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ E-Sport ที่มีความครบรสมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะนำแสดงโดยหนุ่มหวังอี้ป๋อของเรา บอกเลยว่าเรื่องนี้อี้ป๋อหล่อหนักมากนะคะ มีความน่ารัก มีความละมุนละไม แล้วก็โรแมนติกสุดๆไปเลยนะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของจี้เซี่ยงคงค่ะ หนุ่มนัก e-sport คนเก่งนะคะ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการวางแผนเกมนะคะ กับสาวสวยชิวอิงนะคะ ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักพากย์เกมค่ะ ช่วงเปิดเรื่องมานะคะ พระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะ เพราะพระเอกเนี่ยเข้าใจว่านางเอกเนี่ยต้องการที่จะมาหาข่าวลบๆนะคะ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับสโมสรของตัวเองนะ ดังนั้นทั้งคู่ค่ะก็จะเลยมีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยให้เจอกัน แล้วก็ต้องมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ พอทั้งสองคนเนี่ยได้คือรู้จักกันแล้วก็สัมผัสกันมากขึ้นเนี่ยก็เห็นถึงความจริงใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของกันและกันนะคะ ในการเดินไปสู่ฝันของตัวเองนะ โดยเรื่องนี้ค่ะก็จะมี 2 เส้นเรื่องนะ เส้นเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเป็นการแข่งเกมของพระเอก อีกเส้นเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นการที่นางเอกเนี่ยเดินตามความฝันในเรื่องของการเป็นนักพากย์เกม แต่ว่ามันก็จะอยู่ในวงการเดียวกันนะคะ มันก็จะมีความสนุกต่างๆเกิดขึ้น ความน่ารักของพระเอกนางเอกในการเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อที่ทั้งสองคนเนี่ยจะไปสู่เวทีโลกนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะมันก็ยังมีเรื่องราวของแฟนเก่าพระเอกด้วยนะคะ ที่กลับมานะคะ แล้วก็จะมาสร้างเรื่องสร้างราวอะไรต่างๆ ให้พระเอกนางเอกของเราเนี่ย ต้องบอบช้ำกันไปตามๆกันนะ จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามนะคะ เรื่องของการเล่นเกมนะคะ พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มากมายเลยนะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยโดนกลั่นแกล้งหนักมากนะ ก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาตลอดนะคะ แต่ว่าทั้งสองคนนะคะก็คือมีความหวานที่แบบมาเติมเต็มให้กันอยู่ตลอดเวลา จะเป็นยังไงต้องไปติดตามเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 35 ตอนค่ะ สามารถรับชมพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยนะคะ ได้ทางแอปพลิเคชัน TrueID ค่ะ เรื่องที่ 4 นะคะก็คือ Go Go Squid หรือว่านายเย็นชากับยัยปลาหมึกนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นแนว e-sport แล้วก็โด่งดังมากๆเลยนะ พระเอกนางเอกของเรานะคะ ก็คือหลี่เซี่ยนแล้วก็หยางจื่อนะคะ ต้องขอเตือนว่าเรื่องนี้ระวังโดนพระเอกกับนางเอกของเราตกเอาง่ายๆนะคะ โดยเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของหานซางเหยียนค่ะ หนุ่มหล่อผู้ก่อตั้งสโมสร K&K นะคะ เนื่องจากว่าในอดีตของเขาเนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะไปสู่ความฝันได้สูงสุดเนี่ยเขาก็เลยมีความมุ่งมั่นมากๆที่จะพาทีม K&K นะคะให้เป็นแชมป์ระดับประเทศ แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศจีนต่อไป ดังนั้นค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเข้มงวดมาก เป็นคนเย็นชา เป็นคนดุนะ จนเด็กๆในทีมจะเรียกเขาว่าเหล่าต้าหรือว่าลูกพี่นั่นเอง กับนางเอกของเราค่ะ เธอมีชื่อว่าถงเหนียนนะคะ ถงเหนียนเนี่ยก็เป็นนักศึกษาสาวปริญญาโทนะ ที่เรียนเร็วกว่าปกติ เธอก็จะมีความสดใสนะ มีความน่ารักนะ แล้วก็แบบว่ามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตลอดเวลานะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นจากที่ทีมของพระเอกเนี่ยคือแพ้มานะ ก็ทำให้พระเอกเนี่ยเครียดมาก แล้วก็ไปที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นร้านเนี่ยที่นางเอกดูแลอยู่นะ พอนางเอกเห็นพระเอกครั้งแรกเนี่ยก็คือชอบทันทีเลยนะ แล้วก็หาวิธีการไปเตาะไปจีบเขาแบบตลอดเวลานะคะ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็คือไม่สนใจอะไรนางเอกเลยนะ นางเอกเนี่ยก็คือจะตามพระเอกตลอดเวลาเลยนะ ไม่ว่าจะมีไปแข่งไปอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนเป็นแฟนคลับ เป็นเหมือนเป็นติ่งอะไรเงี้ย ไปชูป้าย โน่นนี่นั่นก็จะมีความน่ารักใสๆของนางเอกนะคะ ซึ่งพระเอกนางเอกของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาเป็นแฟนหลอกๆกันด้วยนะ และหลังจากนั้นนะคะ ความรักของทั้งคู่เนี่ยก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นนะคะ เด็กๆในทีมพระเอกนะคะ ก็จะมีความแบบว่าแซวพระเอกหนักมากนะ เพราะว่าเด็กๆในทีมก็คือจะไม่เคยเห็นเหล่าต้าเนี่ยมีสาวๆเข้ามาเลยนะ ดังนั้นพอมีนางเอกเข้ามาเนี่ยเด็กๆในทีมก็จะเรียกนางเอกว่าแบบต้าซอเป็นแบบซอใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความแบบน่าเอ็นดูกัน เราก็ต้องมาดู skill การจีบนะคะ การเตาะของนางเอกของเรานะคะ ว่าจะสามารถมัดใจหานซังเหยียนนะคะเหล่าต้าของเราได้ยังไง โดยการแข่งเกมในเรื่องนี้นะคะ ค่อนข้างมีความแปลกใหม่นิดนึงนะ เป็นการแข่งเกมเกี่ยวกับแบบว่าคล้ายๆแฮกเกอร์เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการ key code ต่างๆ อะไรแบบนี้ ซึ่งอีกคนนึงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกัปตันทีม K&K ค่ะ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเอกของเรานั่นเอง ก็คือพระรองนะคะ อู่ไปค่ะ อู่ไปนะคะ ก็รับบทโดยหูอี้เทียนนะคะ ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้หูอี้เทียนหล่อมาก คือหานซ่างเหยียนกับอู่ไปนะคะ ก็จะเป็นคู่พี่น้องที่มีความน่ารักมากๆ คือทั้งสองคนเนี่ยจะออกแนวแบบเย็นชาเย็นชาเหมือนกันนะคะ แต่ที่คือไม่เหมือนกันเนี่ยคืออู่ไปมีตังนะ แต่ว่าหานซ่างเหยียนเนี่ยคือตังหมดบ่อย ตังขาดบ่อยค่ะ ขาดแคลนตังบ่อยนะคะ หานซ่างเหยียนเนี่ยก็เลยที่จะชอบไถเงินอู่ไปเป็นประจำนะคะ แล้วถามว่าไถไปทำอะไรนะคะ ก็คือเปย์สาวค่ะ เป็นสายเปย์นะคะ เห็นพระเอกของเราแบบนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ รอเขาแบบหวานๆก่อนนะ ก็จะมี feel แบบว่าน่ารักแล้วก็ฟินๆหนักมากนะคะ ก็คือยอมใจพระเอกคนนี้เหมือนกันนะคะ หล่อสายเปย์แม้จะไม่มีตังก็ตาม เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 41 ตอนค่ะ สามารถรับชมได้ทาง WeTV นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากชมภาคไทยก็ไปที่ TrueID ได้เลยค่ะ ต่อเนื่องกันเลยกับเรื่องที่ 5 นะคะ นั่นก็คือ Go Go Squid 2 นะคะ DT Apple Dog Time หรือว่านายเย็นชากับยัยปลาหมึก 2 นั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะก็นำแสดงโดยหนุ่มหล่อตัวสูงคนเดิมนะคะ นั่นก็คือหูอี้เทียนนะคะ แล้วก็หลี่อี้ถงค่ะ โดยมีเรื่องราวที่เป็นไทม์ไลน์เดียวกับภาค 1 เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือจะเล่าช่วงก่อนนะคะ ก่อนภาค 1 แล้วก็เป็นช่วงของภาค 1 ใช่ไหมแล้วก็เป็นหลังภาค 1 ต่อไปด้วยนะคะ ก็คือภาค 2 เนี่ยคือไทม์ไลน์มันจะค่อนข้างยาวกว่าภาคแรกก็คือครอบคลุมทั้งหมดนะ โดยต้องบอกก่อนนะว่าเกมที่นำมาแข่งในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้นะคะ มันก็จะงงนิดนึงใช่ไหมว่าทำไมภาคแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการแข่งขันแฮกเกอร์ แต่พอเป็นภาค 2 เนี่ยเป็นการแข่งขันแบบหุ่นยนต์ต่อสู้ จริง ๆ แล้วเหมือนเขาแค่เปลี่ยนเกมเฉยๆนะคะ ให้แบบว่าคิดซะว่ามันคือเกมเดียวกันนั่นแหละใน 2 เรื่อง เรื่องนี้นะคะก็เล่าเรื่องราวของอู่ไปค่ะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะที่หลงรักอ้ายฉิงนะคะ ผู้เล่นหญิงเพียงคนเดียวในการแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้นะคะ ด้วยความเก่งและความมุ่งมั่นของเธอนะคะ ก็ทำให้อู่ไปเนี่ยเดินตามรอยเธอ แล้วก็กลายมาเป็นมือควบคุมที่เก่งมากๆคนหนึ่งค่ะ อู่ไปใช้เวลา 7 ปีค่ะในการฝึกความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมานะคะเจอกันกับไอ้ฉิงอีกครั้งค่ะ เพื่อแข่งขันกันนะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นอู่ไปที่ชนะไปนะ ก็ทำให้ไอ้ฉิงเนี่ยเกิดความประทับใจในตัวเด็กหนุ่มคนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เก่งกาจมากๆเลย ซึ่งการเจอกันครั้งนี้นะคะ อู่ไปเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับไอ้ฉิงค่ะ แต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่างนะคะ ก็ทำให้อู่ไปเนี่ยต้องจากไอ้ฉิงไปอีก 3 ปีค่ะ 3 ปีให้หลังนะคะ อูไปก็กลับมาอีกครั้งค่ะ ครั้งนี้นะคะก็เป็นการมาตั้งสโมสร K&K นั่นเอง ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้นะคะไอฉิงเนี่ยก็ได้เลิกเป็นผู้เล่นไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมาดูกันนะคะกับการแข่งขันที่มีความสนุกมากๆนะคะ ในการควบคุมหุ่นยนต์ต่อสู้ต่างๆนะคะ รวมถึงความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าอูไปเนี่ยหล่อแล้วก็เปย์หนักมากนะคะ สายเปย์ก็มานะ คือเราจะเห็นว่านิสัยของอูไปเนี่ยจะเป็นคนเย็นชา แล้วก็ค่อนข้างพูดน้อยไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยอูไปจะรุกอ้ายฉิงยังไงนะคะ เราก็ต้องมาดูกันนะ ก็จะมีความน่ารักไปอีกแบบนะคะ เพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยอายุน้อยกว่านางเอกเยอะเหมือนกันนะ คือสำหรับอูไปนางเอกอายุสูงมากๆนะ คือเขาต้องพยายามทำทุกวิถีทางพิสูจน์ตัวเองให้ได้และสามารถที่จะไปยืนเคียงข้างผู้หญิงคนนี้ให้ได้ มันก็จะมีเรื่องราวของแฟนเก่าไอ้ฉิงด้วยนะคะ ซึ่งแฟนเก่าไอ้ฉิงเนี่ยก็คือจะเป็นเพื่อนทีมเดียวกับหานซังเหยียนไอ้ฉิงเนี่ยคือทุกคนคือทีมเดียวกันหมดเลยนะ คือผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์ 299 สนามอะไรประมาณนี้นะ แล้วอู่ไปเนี่ยก็คือจะพยายามทำทุกวิถีทาง หาวิธีการลงแข่งนะคะ ไปแบบประเทศนู้นทวีปนี้ต่างๆ นานามากมายนะคะ เพื่อจะแข่งชนะให้ได้ 300 สนาม แล้วก็เป็นคนที่เหมาะสมกับนางเอกของเรา คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อู่ไปทำมันเป็นอะไรที่แบบลึกซึ้งมากๆอะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเห็นว่าแบบอู่ไปคือคลั่งรักหนักมากนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นอ้ายฉิงแล้วก็คือแบบรู้สึกแบบ ปลื้มหนักมากจริงๆ แล้วก็คือคงแบบคลั่งรักผู้ชายคนนี้กลับหนักมากเหมือนกัน นอกจากนี้คู่รองของเราก็ไม่น้อยหน้านะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ได้หนุ่มหวังอันวี่นะคะ มารับบทเซินเจ๋อนะ ซึ่งก็จะคู่กับพี่สาวของอ้ายฉิงนั่นเอง เราก็จะได้เห็นความแบบว่าทะเลนของเซินเจ๋อนะ ความแบบกระล่อนปลิ้นปล้อน แต่ว่าแบบรักจริงใจนะ ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่มีรสชาติแตกต่างกันไป และพิเศษสุดๆค่ะ คือเราก็จะได้เห็นหานซังเหยียนแล้วก็ทงเหนียนนะคะ ในภาคนี้ด้วยนะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 38 ตอนสามารถรับชมได้ทาง WeTV และชมภาคไทยได้ทาง iQIYI ค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่อง Cross Fire เกมเดือดทะยานฝันค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่นะ แต่เรื่องความสนุกความมันส์เนี่ยก็บอกเลยว่าจัดเต็มไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนค่ะ นักแสดงนำของเรื่องนี้นะคะ ก็คือ 2 หนุ่มหล่อค่ะ อย่างลู่หานแล้วก็อู๋เหลยนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เล่าเรื่องราวของลู่เสี่ยวเปยค่ะ เด็กหนุ่มนะคะที่มีความพิการทางขานะคะ เนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุตอนเด็กๆนั่นเอง ซึ่งเขานะคะก็มีความฝันอยากที่จะเป็นนักกีฬา e-sport ค่ะ แต่ไม่ว่าความสามารถเขาจะเก่งขนาดไหนนะคะ เขาดันถูกกล่าวหาว่าโกงการแข่งค่ะทำให้ไม่ได้รับการเซ็นสัญญานะคะ ในการเป็นผู้เล่นให้กับทีม Gravity รวมถึงทีมอื่นๆด้วยนะ ขณะที่เขากำลังผิดหวังอยู่นั้นนะคะ เขาก็ได้มีการใช้คอมเครื่องเก่าของพี่ชายนะคะ ในการเข้าเกม Cross Fire ค่ะ แล้วลู่เสี่ยวเป่ยนะคะ ก็ได้เจอกับเซียวเฟิงนะคะ ใน map เรือขนสินค้าค่ะ ทั้งสองเนี่ยได้มีการต่อสู้กันนะคะ แล้วก็ฝีมือทั้งสองคนเนี่ยถือว่าสูสีกันมากๆนะ หลังจากที่ทั้งสองคนได้คุยกันเนี่ยก็คือเลยรู้ว่า จริงๆแล้วนะคะ คือคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในอดีตแต่อีกคนหนึ่งอยู่ปัจจุบัน คือตอนแรกทั้งสองคนเนี่ยก็เข้าใจว่าเกิดบั๊กอะไรของเกมหรือเปล่านะ แต่จริงๆคือไม่ใช่นะคะ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นการทะลุมิติเข้ามาเจอกัน ตอนแรกคือลู่เสี่ยวเป่ยก็ไม่เชื่อนะ จนเซียวเฟิงเนี่ยต้องหาวิธีการในการพิสูจน์ต่างๆนานานะคะ ให้ลู่เสี่ยวเป่ยเนี่ยเชื่อให้ได้ว่าจริงๆเซียวเฟิงเนี่ยอยู่ในปี 2008 จริงๆนะ โดยเซียวเฟิงนะคะก็เป็นหัวหน้าทีมทีมวันคอยค่ะ ที่ถือว่าเป็นทีมแชมป์นะคะของการแข่งขัน Cross Fire ครั้งแรก หรือว่าเป็นแบบว่าทีมแชมป์สมัยบุกเบิกนั่นเองนะ โดยเรื่องนี้นะคะก็จะมีเส้นเรื่องเป็น 2 เส้นนะคะ เส้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นการแข่งขันเกมในยุคอดีตนะคะที่เป็นในปี 2008 ของเซียวเฟิงนั่นเองนะ แล้วก็ส่วนอีกยุคหนึ่งนะคะก็จะเป็นยุคปัจจุบันของลู่เสี่ยวเป่ยนะ โดย 2 การแข่งขันเนี่ยนะคะก็คือจะเล่าควบคู่กันไปนะ โดยจะมีจุดเชื่อมนะคะ โดยการที่พระเอกทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกันใน map เรือขนสินค้านั่นเอง ทั้งสองคนนะคะก็คือจะคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เซียวเฟิงเนี่ยก็คือจะคอยให้คำแนะนำลู่เสี่ยวเป่ยนะว่าจะทำทีมยังไง จะทำทีมให้แบบว่าสมาชิกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีการเล่นเข้าขากันยังไงได้บ้าง โดยเกมในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเกม Cross Fire ค่ะที่เป็นเกมแบบยิงกันอะคล้ายๆแบบ PUBG อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะมีการให้แบบนักแสดงเนี่ยไปแสดงเองจริงๆนะ เหมือนนักแสดงเนี่ยอยู่ในเกมการแข่งขันจริงๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อินไปกับการแข่งขันเกมมากๆ และนอกจากความสนุกสนานของการแข่งขันเกมแล้วนะคะ มันยังมีเรื่องราวความลึกลับต่างๆนะคะ กับการหายตัวไปของเซียวเฟิง รวมถึงเรื่องอุบัติเหตุตอนเด็กๆของลู่เสี่ยวเป่ยด้วยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไง ลู่เสี่ยวเป่ยจะสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งไหมกลับมายืนได้อีกครั้งไหมก็ต้องไปรอลุ้นกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันมี 2 ยุคเนี่ย คือเขาสามารถแบ่ง mood and tone นะคะ ในเวลานั้นๆ เรื่องราวของวงการเกมในช่วงเวลานั้นๆ ได้แบบดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศการยอมรับของการแข่งขันเกมแบบนี้นะคะ ใน 2 ยุค 2 สมัยเนี่ย มันก็ทำให้เราอินมากๆ ก็เป็นซีรีส์ e-sport อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มีความครบรส comedy ความรักมิตรภาพทุกอย่างมาครบหมดนะคะ แล้วก็ยังสอดแทรกเรื่องความลึกลับต่างๆ ที่เราได้บอกไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าควรค่าต่อการดูมากๆค่ะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 36 ตอนสามารถรับชมได้ทาง WeTV นะคะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยค่ะ และนี่นะคะก็คือซีรีส์แนว e-sport 6 เรื่องที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แต่เรื่องเนี่ยก็มีความสนุกครบรสที่แตกต่างกันออกไปนะ เราจะเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้การสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของวงการ e-sport มากๆ ก็จะมีซีรีส์ดีๆแบบนี้แหละที่ออกมาให้เราได้รับชม แล้วก็เพลินตาเพลินใจไปกับหนุ่มๆที่น่ารักมากมายนะคะ ยังไงก็รอเรื่องต่อไปกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะมารีวิวกันอีกนะ ส่วน 6 เรื่องที่เปียแนะนำกันไปวันนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย